Eyelid Hygiene นะคะ หรือการดูแลสุขอนามัยบริเวณเปลือกตา เป็นการรักษาโรคต่อมไขมันอุดตันบริเวณเปลือกตานะคะ ทำให้ผู้ป่วยสบายตามากขึ้น และยังช่วยชะลอการดำเนินโรคของโรคต่อมไขมันอุดตันบริเวณเปลือกตาค่ะ ขั้นตอนการดูแลสุขอนามัยบริเวณเปลือกตานะคะ ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการประคบอุ่นนะคะ ขั้นตอนที่สองคือการนวดเปลือกตา และขั้นตอนที่สามคือการทำความสะอาดบริเวณเปลือกตาค่ะ Blepha Steam นะคะ เป็นเทคโนโลยีแว่นตาที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นให้เหมาะสมค่ะ ทำให้สามารถละลายต่อมไขมันบริเวณเปลือกตาที่อุดตันออกมาได้นะคะ ช่วยรักษาอาการตาแห้งระคายเคืองตาจากโรคภาวะ ไขมันอุดตันบริเวณเปลือกตา ใช้ในภาวะคนไข้ตากุ้งยิงเปลือกตาอักเสบและตุ่มหนองบริเวณเปลือกตาได้ค่ะ โดยจะช่วยบรรเทาอาการทันทีหลังจากที่ประคบนะคะ หากมีอาการดังกล่าวนะคะ ก็สามารถมาพบจักษุแพทย์เพื่อปรึกษาได้นะคะ